สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องเล่าสยองขวัญที่จะทำให้ค่ำคืนอันเงียบสงบของคุณไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สำหรับคืนนี้ เราจะย้อนกลับไปในสมัยที่ความเจริญยังคืบคลานไปไม่ถึงทุกพื้นที่ ในยุคที่ไฟฟ้ายังไม่ส่องสว่างทุกซอกซอย และความมืดมิดยังคงเป็นเจ้าแห่งยามค่ำคืน เรื่องราวของชายชราคนหนึ่งที่ความยากจนบีบครั้นให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความสยองขวัญที่แม้แต่คนใจแข็งที่สุดก็ยังต้องขวัญผวา เรื่องราวของ ผีมือขาด ตอนที่หนึ่ง เส้นทางที่ไม่ได้เลือก ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ห่างไกลจากความเจริญศิวิไลของเมืองกรุง มีชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ตามลำพัง ชาวบ้านเรียกเขาติดปากว่าเฒ่าแก่ ชื่อจริงของเขาชื่ออะไรนั้นไม่มีใครใส่ใจจะจดจำ เพราะในสังคมชนบทที่ยากจน คนอย่างเฒ่าแก่เป็นเพียงเงาเลือนๆที่ไม่มีใครสนใจ เฒ่าแก่อายุราวหกสิบกว่าปี ผิวหนังเหี่ยวย่น ผมหงอกขาวโพลน ร่างกายผอมแห้งจากการทำงานหนักและการขาดสารอาหาร เขาอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆหลังเล็กๆ ที่มีแต่ของใช้จำเป็นขั้นพื้นฐาน เตียงนอนไผ่สานที่ขาหักเอน โต๊ะไม้เก่าที่มีรอยแตกตลอดแนว และหม้อหุงข้าวดินเผาที่ใช้มาเป็นสิบสิบปี ชีวิตของเฒ่าแก่ถูกขีดเขียนด้วยความยากลำบาก เขายึดอาชีพขายผักเล็กๆ น้อยๆ ในตลาดตัวเมืองเพื่อประทังชีวิตไปวันๆ ผักที่เขาขายนั้นไม่ใช่ผักที่เขาปลูกเอง แต่เป็นผักที่เขาไปซื้อจากชาวสวนในราคาถูก แล้วนำมาขายต่อในตลาดเพื่อหากำไรเล็กๆ น้อยๆ บางวันขายได้ดี เขาก็มีข้าวกิน บางวันขายไม่ออก เขาก็ต้องอดมื้อกินมื้อ ด้วยเหตุนี้ เฒ่าแก่จึงต้องออกเดินทางในยามค่ำคืน เพื่อจะไปถึงตลาดในตอนเช้าตรู่ที่ลูกค้ายังมาซื้อของสดๆ กิจวัตรของเขาจึงเริ่มต้นในขณะที่คนอื่นยังหลับไหล ทุกคืน ในช่วงเวลาที่ความมืดมิดยังคงปกคลุมสรรพสิ่ง เขาจะต้องเข็นรถเข็นไม้เก่าคร่ำคราที่บรรทุกผักจนเต็มพูน ออกเดินทางจากบ้านไปยังตลาด รถเข็นของเฒ่าแก่เป็นรถเข็นไม้ที่เขาทำขึ้นโดยใช้ไม้เหลือใช้ ล้อทั้งสองข้างทำจากไม้แข็งหุ้มด้วยเหล็กบาง ซึ่งเวลาเข็นไปจะเกิดเสียงเอียดอาร์ตดังไปตลอดทาง ผืนรถเข็นเป็นแผ่นไม้หนาที่มีรอยขีดข่วนจากการใช้งานมานาน และมีกลิ่นอับของผักเก่าที่ซึมซับเข้าไปในเนื้อไม้ เพื่อจะไปให้ทันค้าขายในตอนเช้าตรู่ เฒ่าแก่จำเป็นต้องใช้เส้นทางลัด ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ซอยผีดิบ แต่เฒ่าแก่ไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขาคิดว่าเป็นเพียงความเชื่อโบราณที่ไร้สาระ ซอยแห่งนี้เป็นทางเดินเล็ก กว้างพอให้รถเข็นผ่านได้ ตัดผ่านป่ารกชัฏที่มีต้นไผ่ยักษ์และต้นตะเคียนใหญ่ขึ้นเบียดเสียดกัน จนแสงจันทร์แทบส่องลงมาไม่ถึงพื้นดิน สองข้างทางมีพุ่มไผ่และหญ้าคาขึ้นรกชัฏ บางจุดมีต้นไม้ใหญ่โค่นล้มขวางทาง ทำให้ต้องเบี่ยงรถเข็นไปมา ตอนกลางวันซอยนี้ก็ดูเปลี่ยวพออยู่แล้ว แสงแดดส่องลงมาได้เพียงเส้นบาง ทำให้บรรยากาศดูมืดครึ้มตลอดเวลา แต่ในยามวิกาล ซอยแห่งนี้จะแปลเปลี่ยนสภาพเป็นอุโมงค์แห่งความมืดที่เงียบเชียบและวังเวงอย่างน่าประหลาด เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงล้อรถเข็นที่ดังเอียนอาร์ตเสียดสีไปกับพื้นดิน กับเสียงใบไผ่เสียดสีกันเมื่อลมพัด และเสียงหัวใจของเฒ่าแก่เองที่เต้นระรัวอยู่ในอก เฒ่าแก่ไม่ได้ชอบเส้นทางนี้เลยสักนิด ทุกครั้งที่เข้ามาในซอยนี้ เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในป่าของสัตว์ร้ายตัวมหึมา ความเงียบที่น่าขนลุก บรรยากาศที่หนาวเซาะซ่าน และความรู้สึกเหมือนมีสายตานับชนไม่ถ้วนกำลังจับจ้องมาจากเงามืดรอบๆตัว ทำให้เขาต้องเร่งก้าวเดินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ บางครั้งเขาได้ยินเสียงแปลกๆจากป่าลึก เสียงกิ่งไม้หักดังปึก เสียงใบไม้เสียดสีกันแปลกๆ หรือเสียงเหมือนมีอะไรเดินตามมาข้างหลัง แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความมืดมิด เฒ่าแก่จึงบอกตัวเองว่าเป็นเพียงจินตนาการ เป็นเพราะความกลัวที่สร้างภาพหลอนขึ้นมาเอง แต่ความจนมันน่ากลัวกว่าความกลัว เขาไม่มีทางเลือกอื่น หากไม่ใช้เส้นทางนี้ เขาจะไปถึงตลาดช้า ผักจะขายไม่ออก และเขาจะไม่มีเงินซื้อข้าวกิน ดังนั้นแม้จะกลัว เขาก็ต้องบีบให้ตัวเองกล้า ต้องฝ่าฟันความมืดมิดนี้ไปให้ได้ ในคืนที่เกิดเหตุ คืนที่พระจันทร์เป็นเพียงเสี้ยวบางๆบนท้องฟ้า คืนที่เมฆดำปกคลุมดวงดาวจนแสงสว่างแทบไม่มี คืนที่ความมืดดูจะดำสนิทยิ่งกว่าทุกคืนที่ผ่านมา เฒ่าแก่รู้สึกผิดปกติตั้งแต่ออกจากบ้าน อากาศในคืนนั้นเย็นเยือกผิดธรรมชาติ แม้จะเป็นฤดูร้อน แต่ลมที่พัดมานั้นเย็นเฉียบจนขนลุก เขาต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆ แต่ก็ยังรู้สึกหนาวสั่น บรรยากาศรอบตัวเงียบเชียบผิดปกติ ไม่มีเสียงแมลงเจี๊ยกจาก ไม่มีเสียงนกฮูก ไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียงล้อรถเข็นของเขาเอง เมื่อเข้าสู่ซอยเปลี่ยว ความรู้สึกแปลกๆนั้นก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น เฒ่าแก่รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินตามมาข้างหลัง แต่เมื่อหันไปมองก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความมืดมิด เขาจึงเร่งก้าวเดินให้เร็วขึ้น หวังจะผ่านซอยนี้ไปให้เร็วที่สุด และแล้ว โชคชะตาก็กำลังจะลากเฒ่าแก่ให้เข้าไปพบกับประสบการณ์ที่จะตามหลอกหลอนเขาไปจนวันตาย ขณะที่เฒ่าแก่เข็นรถมาได้ครึ่งทางของซอยเปลี่ยว เหงื่อกาฬไหลโทมกายทั้งที่อากาศเย็นเยือก ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากความมืดข้างทาง เป็นเสียงของผู้หญิง เสียงที่ฟังดูเศร้าโศกและอ่อนแอ ลุง ไปด้วยได้ไหมจ๊ะ หนูไปไม่ไหวแล้ว เฒ่าแก่สะดุ้งสุดตัว หัวใจแทบจะหยุดเต้น เขารีบหันควับไปตามเสียงนั้น ในเงามืดสลัว เขามองเห็นร่างตะคุ่มตะคุ่มของคนสามคนยืนนิ่งอยู่ข้างทาง รอคอยคำตอบจากเขา
ตอนที่สอง ผู้โดยสารจากความมืด หัวใจของเฒ่าแก่หล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ในซอยเปลี่ยวที่ไม่มีบ้านคนแม้แต่หลังเดียว ในเวลาเที่ยงคืนที่แม้แต่หมาจรจัดยังไม่กล้าเดินผ่าน กลับมีคนมายืนรอโบกรถเข็นผักของเขาในเวลาแบบนี้ ความคิดแรกที่ผุดขึ้นในหัวคือ โจร เฒ่าแก่เคยได้ยินเรื่องเล่าว่า มีโจรปล้นทางใช้วิธีการหลอกให้คนหยุดรถ แล้วจึงปล้นทรัพย์สิน แต่เมื่อเพ่งมองให้ดีในแสงจันทร์อันเลือนราง ร่างทั้งสามนั้นกลับดูไม่เหมือนโจรปล้นฆ่าเลยสักนิด เป็นผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายอีกสองคน ทั้งสามยืนนิ่งไม่ไหวติงในชุดเสื้อผ้าเก่าๆ ที่ดูเหมือนเป็นเสื้อผ้าแบบโบราณ ผู้หญิงใส่ผ้าถุงลายดอกจีบย่นๆ และเสื้อแขนยาวสีขาวที่ดูซีดจางลง ผู้ชายทั้งสองใส่กางเกงขาสั้น และเสื้อยืดเก่าๆ สิ่งที่ทำให้เฒ่าแก่รู้สึกขนลุกคือ ผิวของพวกเขาซีดขาวราวกับกระดาษ ซีดขาวผิดธรรมชาติ เหมือนกับคนที่ไม่ได้เห็นแสงแดดมานานหลายเดือน ดวงตาของพวกเขาเบิกโพลง จ้องมองมาที่เฒ่าแก่อย่างว่างเปล่า ไร้ซึ่งแววของสิ่งมีชีวิต เหมือนกับตุ๊กตาที่มีแต่ลูกตาไร้วิญญาณ เออเออเออจะ จะไปไหน กันลึ เฒ่าแก่ถามเสียงสั่น พยายามทำเสียงให้ฟังดูปกติ แต่กลับออกมาเป็นเสียงแหบแห้ง ผู้ชายคนหนึ่งตอบด้วยน้ำเสียงราบเรียบไร้อารมณ์ เสียงที่ฟังดูเหมือนจากใต้ดิน ไปข้างหน้า ไปส่งพวกเราที่ชายป่าข้างหน้าก็พอ ไม่ไกลหรอก เฒ่าแก่ลังเล สัญชาตญาณร้องเตือนว่า มีอะไรบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง การที่มีคนมายืนรอรถในซอยเปลี่ยวเวลาเที่ยงคืนแบบนี้ มันไม่ปกติเลย แต่การปฏิเสธคนกลุ่มนี้ในสถานการณ์แบบนี้อาจไม่ใช่ความคิดที่ดี หากพวกเขาเป็นโจรจริง การปฏิเสธอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ได้ ได้ครับ เฒ่าแก่พยักหน้ารับอย่างไม่เต็มใจนัก เสียงสั่นเทว เมื่อทั้งสามก้าวขึ้นมาบนรถเข็น เฒ่าแก่ก็ถึงกับเซ รถทั้งคันหนักอึ้งลงอย่างน่าประหลาดใจ ราวกับเขาไม่ได้บรรทุกคนแค่สามคน แต่กำลังบรรทุกหินผาก้อนมหึมา น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมากผิดปกติ ทำให้เขาต้องออกแรงเข็นสุดชีวิต ขาทั้งสองข้างสั่นสะเทือน แขนทั้งสองข้างเกร็งแข็ง ล้อไม้บดกับพื้นดินดังเอียดอาร์ตโหยหวนยิ่งกว่าเดิม บรรยากาศบนรถเข็นเงียบกริบ มีแต่เสียงหอบหายใจของเฒ่าแก่ที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เพราะความเหนื่อยล้าจากการเข็นรถที่หนักผิดปกติ เขาพยายามมองผู้โดยสารของเขาผ่านมุมตา แต่ในความมืดมิด เขามองเห็นเพียงร่างเงาๆที่นั่งนิ่งไม่ไหวติง สิ่งที่ทำให้เฒ่าแก่รู้สึกแปลกใจคือ ทั้งสามไม่พูดอะไรกันเลย ไม่มีการสนทนา ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีแม้แต่เสียงไอหรือเสียงหายใจ ความเงียบนี้ทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุกยิ่งขึ้น แล้วนั้น หลังจากเดินทางมาได้สักพักหนึ่ง เฒ่าแก่ก็ได้ยินเสียงประหลาดอีกเสียงหนึ่ง มันเป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขูดไปกับพื้นไม้ของรถเข็น ดังเป็นจังหวะ แกลก แกลก ขูด เสียงนั้นบาดลึกลงไปในโสตประสาทของเฒ่าแก่ เป็นเสียงที่ฟังแล้วขนลุก เหมือนเสียงเล็บขูดกระดานดำ เฒ่าแก่พยายามมองหาต้นตอของเสียงนั้น เขาลอบมองผู้โดยสารของเขา และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เลือดในกายแข็งตัว หญิงสาวที่นั่งอยู่ตรงกลางกำลังใช้บางอย่างขูดไปกับพื้นรถ เขาเพ่งมองให้ดีในแสงจันทร์อันเลือนราง มันคือท่อนแขนของเธอ แขนข้างที่ไม่มีมือ เธอใช้ตอแขนที่ด้วนเกลี้ยงเกลานั้น ขูดไปกับแผ่นไม้อย่างเชื่องช้า เหมือนกับเธอไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ เฒ่าแก่กลัวจนแทบสิ้นสติ เขาไม่เคยเห็นสิ่งแบบนี้มาก่อนในชีวิต คนที่ไม่มีมือ และใช้ตอแขนขูดไปกับพื้น มันผิดปกติมาก เขาอยากจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่กลับไม่กล้าเอ่ยปาก กลัวว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี เขาก้มหน้าก้มตาเข็นรถให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ อยากจะหนีไปจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด อยากจะส่งผู้โดยสารพวกนี้ไปให้ถึงที่หมาย แล้วแยกย้ายกันไป แต่เสียงขูดนั้นยังคงดังต่อเนื่องไม่หยุด แกลก แกลก ขูด แล้วนั้น ความเงียบก็ถูกทำลายลงอีกครั้งด้วยเสียงของผู้ชายคนหนึ่ง ที่นั่งอยู่ข้างๆหญิงสาว เสียงที่ฟังดูเย็นชาและไร้อารมณ์ มือของเอ็งอยู่ในย่ามนี้แล้ว ไม่ต้องห่วง อีกไม่นานก็ได้กลับไปแล้ว สิ้นเสียงนั้น โลกของเฒ่าแก่พลันมืดดับ เขารู้แล้ว เขารู้ในทันทีว่า ผู้โดยสารของเขาในคืนนี้ ไม่ใช่คนอีกต่อไป และสิ่งที่อยู่ในย่ามผ้านั้น คือชิ้นส่วนของความตายที่เขากำลังบรรทุกไปด้วย ความจริงที่น่าสยดสยองเริ่มปรากฏชัดขึ้น หญิงสาวคนนี้ไม่มีมือ และมือของเธออยู่ในย่าม แปลว่า เธอถูกฆ่า ถูกหั่นศพ และคนที่นั่งข้างๆเธอ คือฆาตกร เฒ่าแก่รู้สึกเหมือนโลกกำลังหมุนรอบตัว เขาอยากจะหยุดรถ อยากจะวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างกลับไม่ฟังสมอง ยังคงก้าวเดินต่อไปโดยสัญชาตญาณ เหงื่อเย็นไหลโซมกาย แม้อากาศจะหนาวเย็น เสียงขูดยังคงดังต่อเนื่องไม่หยุด แกลก แกลก ขูด เป็นเสียงที่จะฝังลึกลงไปในความทรงจำของเขาตลอดไป เสียงของความตายที่กำลังเดินทางไปพร้อมกับเขา
ตอนที่สาม ปลายทางมรณะ วินาทีนั้นสำหรับเฒ่าแก่แล้ว เวลาเหมือนจะหยุดเดิน ขาทั้งสองข้างก้าวไปข้างหน้าด้วยสัญชาตญาณล้วนๆ ในหัวของเขาขาวโพลน ไม่มีความคิดใดๆหลงเหลืออยู่อีกแล้ว นอกจากความกลัวที่จับขั้วหัวใจ เสียงขูด แครก แครก ยังคงดังต่อเนื่องไม่หยุด เป็นเหมือนเสียงจากนรก ที่คอยย้ำเตือนถึงชะตากรรมที่เขาต้องมาเผชิญ เสียงนั้นดังก้องไปในความเงียบของยามค่ำคืน ทำให้บรรยากาศดูน่าสยดสยองยิ่งขึ้น ระยะทางที่เหลืออีกไม่ไกลนัก กลับยาวนานราวกับไม่มีที่สิ้นสุด เฒ่าแก่ไม่กล้าแม้แต่จะหันกลับไปมอง กลัวว่าจะเห็นสิ่งที่น่าสยดสยองยิ่งกว่านี้ เขาจ้องตรงไปยังความมืดเบื้องหน้า ภาวนาให้ถึงชายป่าที่พวกมันบอกโดยเร็วที่สุด ในระหว่างทาง เฒ่าแก่ได้ยินเสียงกระซิบของผู้ชายทั้งสองคน พวกเขาพูดคุยกันเบาๆ ด้วยเสียงที่ฟังไม่ชัด แต่เฒ่าแก่พอจะได้ยินบางคำ ทิ้งไว้ตรงนั้น ไม่มีใครมาหา ป่าลึก ไม่เหลืออะไร คำพูดเหล่านี้ทำให้เฒ่าแก่เข้าใจมากขึ้น ว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวคนนี้ถูกฆาตกรรม และศพของเธอถูกทิ้งไว้ในป่า ส่วนมือที่หายไปถูกเก็บไว้ในย่าม และตอนนี้วิญญาณของทั้งสามกำลังเดินทางกลับไปยังที่ที่ศพถูกทิ้งไว้ เพื่อตามหามือที่หายไป เพื่อให้ศพสมบูรณ์ เพื่อให้วิญญาณได้สงบ เมื่อใกล้ชายป่า บรรยากาศก็เปลี่ยนไป อากาศเย็นเยือกเย็นยิ่งขึ้น ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้เสียดสีกันดังกรอบแกรบ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เฒ่าแก่เริ่มได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหม็นเน่า ที่คล้ายกับสิ่งที่ตายแล้ว และแล้ว ชายป่าก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้า เป็นแนวไม้ทึบที่ดูดำมืดยิ่งกว่าทุกที่ ต้นไม้ใหญ่ๆ ยืนตระหง่านเหมือนยักษ์ในความมืด กิ่งไม้แผ่กิ่งก้านสาขาเหมือนแขนของปีศาจที่กำลังจะคว้าตัวเข้าไป จอดตรงนี้แหละ เสียงเย็นชาเสียงเดิมดังขึ้น เฒ่าแก่หยุดรถเข็นผักคันนั้นในทันที มือทั้งสองข้างสั่นสะเทือน ขาทั้งสองข้างอ่อนแรงจนแทบจะยืนไม่ได้ ร่างทั้งสามลุกขึ้นยืนพร้อมกันอย่างเงียบๆ การเคลื่อนไหวของพวกเขาดูแปลกๆ เหมือนกับตุ๊กตาที่ถูกดึงด้วยเชือก ไม่มีความเป็นธรรมชาติของคนปกติ ก่อนจะก้าวลงจากรถ หญิงสาวได้หันมามองเฒ่าแก่ครั้งสุดท้าย ในแสงจันทร์อันเลือนราง เฒ่าแก่เห็นใบหน้าของเธอชัดเจนเป็นครั้งแรก ใบหน้าซีดขาว ดวงตาเบิกโพลงไร้แววตา ริมฝีปากเป็นสีม่วงคล้ำ และที่น่ากลัวที่สุด คือเธอยิ้ม ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่เศร้าโศก และน่าสยดสยอง ขอบคุณลุง ที่ส่งหนูกลับบ้าน หลังจากนั้น ทั้งสามก็ก้าวลงจากรถ แล้วเดินหายวับเข้าไปในความมืดของป่า ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า และความทรงจำอันน่าสยดสยอง เฒ่าแก่ยืนตัวแข็งทื่ออยู่ครู่ใหญ่ ร่างกายสั่นสะเทือนไปทั้งตัว ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะความกลัวที่แทรกซึมลึกลงไปถึงกระดูก เมื่อตั้งสติได้ เขาก็ทิ้งรถเข็นผักคันนั้นไว้ตรงนั้น แล้วก็ออกวิ่ง วิ่งสุดชีวิตกลับไปยังทางที่เขาจากมา ไม่เหลียวกลับไปมองอีกเลย เขาวิ่งผ่านซอยเปลี่ยว วิ่งผ่านทุกจุดที่เขาเคยเดินมา จนกระทั่งออกมาถึงเส้นทางใหญ่ เขาถึงจะหยุดวิ่ง แต่ยังคงเดินเร็วต่อไป ไม่กล้าหยุดพัก กลัวว่าสิ่งที่น่าสยดสยองจะตามมา รุ่งเช้าวันต่อมา เฒ่าแก่ไม่ได้ไปขายผักที่ตลาดตามปกติ เขานั่งอยู่ในกระท่อมเล็กๆของตัวเอง ตัวสั่นสะเทือน ไม่กล้าออกไปไหน ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ในหัว ประมาณเที่ยงวัน ข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งก็แพร่สะพัดไปทั่วตลาด มีคนไปพบชิ้นส่วนศพมนุษย์ถูกทิ้งกระจัดกระจายอยู่ในชายป่าท้ายหมู่บ้าน เป็นศพของผู้หญิงสาว ที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม ตำรวจเข้าตรวจสอบ และพบว่าเป็นศพที่ถูกทิ้งไว้นานหลายวันแล้ว สภาพศพเน่าเปื่อย ถูกสัตว์ป่ากัดกิน แต่ยังพอจะระบุได้ว่าเป็นผู้หญิงอายุประมาณ ยี่สิบ กว่าปี และชิ้นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ตำรวจหาไม่พบ คือมือข้างหนึ่งของเธอ เมื่อข่าวนี้ลอยเข้าหูเฒ่าแก่ เขาก็ทรุดลงกับพื้น ภาพเหตุการณ์ในคืนนั้นฉายชัดขึ้นมาในหัว ร่างที่ซีดเซียว ต่อแขนที่ไร้มือ เสียงขูดอันน่าขนลุก และเสียงกระซิบที่บอกว่า มือของเอ็งอยู่ในย่าม ทุกอย่างปะติดปะต่อกันเป็นภาพที่สมบูรณ์ ภาพแห่งความตาย เฒ่าแก่เข้าใจในทันที เขาไม่ได้บรรทุกฆาตกร แต่เขาบรรทุกวิญญาณของผู้ตาย แล้ววิญญาณของฆาตกรทั้งสอง ที่กำลังพาดวงวิญญาณของเหยื่อ กลับไปยังที่ที่ร่างของเธอถูกทิ้งไว้ เพื่อตามหามือที่หายไป เพื่อให้ศพสมบูรณ์ เพื่อให้วิญญาณได้สงบ หลายวันต่อมา ตำรวจก็จับฆาตกรได้ เป็นชายสองคนที่เป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเขาสารภาพว่าได้ฆ่าหญิงสาวคนนั้นเพื่อปล้นทรัพย์ แล้วหั่นศพทิ้งในป่า ส่วนมือที่หายไป พวกเขาเอาไปทิ้งในแม่น้ำเพื่อกำจัดหลักฐาน แต่สิ่งที่น่าแปลกคือ ทั้งสองเสียชีวิตในคุกก่อนที่จะได้รับการพิจารณาคดี เสียชีวิตด้วยอาการประหลาด พวกเขาบอกว่า เห็นหญิงสาวมาหาทุกคืน มาขอมือคืน จนกระทั่งทั้งสองคลั่งไคล้และเสียชีวิตไป นับตั้งแต่วันนั้น ไม่มีใครเห็นเฒ่าแก่ใช้เส้นทางลัดในซอยนั้นอีกเลย ต่อให้ต้องเดินทางไกลขึ้นแค่ไหน เขาก็ยอม เพราะภาพของหญิงสาวผีมือขาดและเสียงขูดอันน่าหวาดเสียวนั้น ได้ฝังรากลึกลงในจิตใจของเขา กลายเป็นฝันร้ายที่เขาไม่มีวันลืม บางคืน เมื่อลมพัดแรง เฒ่าแก่ยังได้ยินเสียงขูดนั้นดังมาจากไกลๆ เหมือนกับหญิงสาวยังคงตามหาสิ่งที่เธอสูญเสียไป ยังคงเดินทางในความมืดมิด ตามหามือที่หายไป และเรื่องเล่าของผีมือขาด ก็กลายเป็นตำนานที่ชาวบ้านเล่าต่อกันมา เป็นคำเตือนให้ระวังการให้คนแปลกหน้าขึ้นรถในยามค่ำคืน เพราะคุณไม่มีทางรู้ว่า ผู้โดยสารของคุณ เป็นคน หรือเป็นผี